มาใหม่ล่าสุดนะฮะ คันนี้ก็ผลิตวันที่ ห้า มกรานะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ว่าตอนนี้ราคา Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ตัว เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ตัว standard จะไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ Honda ทำมาเฉพาะ ตัว เอ บี เอส อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนะ เป็นสีที่ขายดีมากนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะฮะ เดือนนี้ก็เดือนมกรานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ก็ผลิตวันที่ ห้า มกรานะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ สำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว เอ บี เอส ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ สี เทาดำนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ เงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda PCX ตัว เอ บี เอส นะครับผมนะสำหรับตัว สองพันยี่สิบสี่ นี่ตัว standard นี่ Honda เลิกผลิตมาแล้วนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ ปี สองพัน ยี่สิบสี่ ขึ้นมานะฮะ Honda เลิกผลิตตัว standard เลยนะครับ กฎหมายใหม่นะครับเขาให้ผลิตแต่ตัว เอ บี เอส นะครับผมนะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับ ว่าตอนนี้ราคา Honda PCX ตัว เอ บี เอส นี่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ลงให้นี่ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะฮะก็จะเป็นตัว เอ บี เอส ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นดิสเบรกนะข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ แต่ว่าข้างหน้าจะมี เอ บี เอส นะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะฮะสีเทาดำเป็นสีที่ขายดีมากนะครับ มีมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะครับผมนะ สำหรับราคานะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะครับ ที่ลงนี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ Honda PCX ตัว เอ บี เอส นะฮะ ไม่รู้ราคาก็สามารถดูคลิปนี้นะฮะแล้วก็เอาราคาไปเทียบได้นะครับผมนะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะสำหรับ Honda PCX นะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี แบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ ตัวนี้ หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะฮะ Honda PCX นี่เครื่อง สี่ วาล์วนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนะฮะ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของโช้คหลังนะฮะ ตัวนี้จะเป็นโช้คคู่นะครับ ตัวนี้ยางหลังนี่ขอบ สิบสาม นิ้วนะฮะยางนอกก็ใช้ของมิชลินอย่างดีนะครับผมนะล้อแม็กสีทองนะล้อแม็กนี่สวยมากนะครับขนาดยางนี่หนึ่งร้อยสามสิบนะทับเจ็ดสิบขอบ สิบสาม นิ้วนะ เป็นยางแบบเรเดียนนะครับผมนะจะไม่มียางในนะครับนี่ฮะลายยางสวยนะครับลายยางมิชลินตัวนี้นะครับ เห็นเพื่อนๆพี่ๆนะสอบถามมานะฮะสอบถาม มาเยอะมากนะครับว่าราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ลงให้นี่คือราคารวมจดทะเบียนหมดเลยนะครับจ่าย เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะสำหรับ Honda PCX ตัว เอ บี เอส นะฮะนี่ฮะข้างหน้าจะเป็นตัว เอ บี เอส นะฮะส่วนข้างหลังจะเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ ตัวนี้ ยางนอกก็ใช้ของมิชลินนะครับ ยางหน้านี่ขอบ สิบสี่ นิ้วนะส่วนยางหลังนี่ขอบ สิบสาม นิ้วนะครับขนาดยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับนี่ฮะถ้าตัว เอ บี เอส ก็จะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าตรงนี้นะครับตัวนี้ปั๊มดิสแบบสอง pot นะครับ นี่ฮะข้างหน้าเขาสวยนะครับข้างหน้านี่สีขาวนะฮะสีขาวออกเทาๆนะครับแต่ว่าจดทะเบียนนี่จะเป็นสีเทาดำนะฮะแต่ว่าเนื้อสีก็ออกขาวๆเทาๆนะครับเป็นเงานะครับผมนะจะไม่ใช่ด้านนะครับ สีนี้สวยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะข้างหน้านี่สวยมากนะครับไฟหน้าใหญ่มากนะครับผมนะ นี่ฮะโลโก้เป็นโลโก้สีทองนะฮะกันตกสีดำนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะสีเทาเงาปนสีขาวนิดๆนะฮะตัวนี้ก็ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับนี่ฮะหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะครับน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมนะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปีนะครับหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้าไปตรวจเช็คตามระยะทางนะครับครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับตัวนี้ระบบไมล์เป็นไมล์แบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็สตาร์ทด้วย smart key นะครับเวลาเปิดถังนะฮะกับเปิดเบาะนี่กดข้างบนนะฮะก็จะเป็นเปิดถังน้ำมันนะฮะเนี่ยเปิดปุ๊บฝาถังน้ำมันก็จะเปิดนะฮะตัวนี้จุน้ำมันได้ แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ ข้างบนนี่ถังน้ำมันนะฮะส่วนข้างล่างนี่จะเป็นเปิดเบาะนะครับนี่ฮะ ก็คือถังน้ำมันข้างบนนะฮะ เปิดเบาะข้างล่างนะครับผมนะฮะตัวนี้รถเพิ่งมานะครับผมนะฮะ ยังไม่ได้ใส่กระจกเลยนะครับ อยู่เบาะนี่ใหญ่นะครับสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะฮะใส่ของได้เยอะมากนะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดเก้า นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะก็ถือว่าประหยัดนะครับเติม หนึ่ง ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง ห้าสิบสองจุดหก กิโลนะฮะเครื่องสี่วาล์วนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะครับขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลนะฮะช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ เบาะก็จะเป็นสีดำตัดสีเทานะครับแล้วก็มีตะเข็บสองเส้นนะครับผมนะฮะ โลโก้สีทองนะฮะสวยมากนะฮะสำหรับสีเทานี้เพื่อนๆพี่ๆนี่สนใจเยอะมากนะครับเห็นเพื่อนๆพี่ๆนี่เข้ามาจองเยอะนะครับสำหรับ Honda PCX สีเทานะครับแต่ว่าต้องรอรถนะครับเพราะว่าช่วงนี้จองก็ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะได้รถนะครับ แล้วก็ราคาของเราก็ปรับลงนะฮะปกติ หนึ่งแสนสองพันสี่ร้อย นะครับตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นเดือนมกรานะฮะต้อนรับปีใหม่นะครับแล้วก็ราคาใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ของเราขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมจดทะเบียนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ไฟท้ายไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่นี่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับนี่ฮะใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาวันที่ ห้า มกราคมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะอันนี้คือผลิตปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็จดทะเบียนก็ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะหรือว่าถูกใจก็สามารถแอดไลน์นะฮะหรือว่าจะเข้ามาจองก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ผมเองนะครับผมนะ นี่ฮะสวยนะครับสีนี้สวยนะครับ ตอนนี้ก็มีแต่ตัว เอ บี เอส อย่างเดียวนะครับผมนะฮะสำหรับตัว Standard เนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับ เอ บี เอส ก็จะมีสีเทาดำแล้วก็สีแดงดำนะฮะแต่ว่าตัว Standard ก็จะมีสีน้ำเงินดำนะฮะสีขาวดำแล้วก็สีดำนะฮะต้องดูว่า Honda จะทำตัว Standard ที่เป็นตัว เอ บี เอส มาหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอดูนะครับผมนะแต่ถ้ารถมานะฮะสำหรับตัวสีน้ำเงินดำที่เป็นตัว เอ บี เอส ที่ผมจะรีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับราคาก็น่าจะเท่ากันนะครับผมนะเพราะว่า เอ บี เอส นี่ราคาเท่ากันนะครับสำหรับที่ร้านผมนะครับถ้าตัว Standard นี่ราคาจะถูกกว่า เอ บี เอส นะแต่ว่าตอนนี้ Honda เขาเลิกผลิตมาแล้วนะครับก็จะมีแค่ตัว เอ บี เอส อย่างเดียวนะฮะราคาเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในส่วนของเงินผ่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถซื้อเงินผ่อนได้นะครับจ่ายรับรถอยู่ที่หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับทุกวันนี้นะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับเงินสดก็จ่าย เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมจดทะเบียนนะสำหรับเงินผ่อนก็จ่ายหกร้อยห้าสิบ บาทออกรถได้เลยนะครับ ค่างวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึงหกสิบงวดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวนะฮะและก็อัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ